สวัสดีค่ะวันนี้พบกับคู่บีเกียบคู่บีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้เราสองคนมาตรวจสอบงานนะคะ มาแก้ปรับโชว์ใหม่อยู่ที่บ้านโคกศรีจังหวัดขอนแก่น วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้สิบเจ็ดตุลานะคะอ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะขนชุดมาด้วย วันนี้ครูบี้เอาชุดมาให้หมอลำด้วยนะคะเดี๋ยวดูว่าชุดใครเป็นชุดใครค่ะ เห็นก่อนเพื่อนเลย แจแดมป๊าดเสือไหมชุดนักร้องไหมอะครูบี้ถือเอาสุดท้ายให้
เหรอเราต้องถือช่วยฉันสิฉันจะถือไปหมดหรอ
เซตนักร้องไหนนี่ทำไมเป็นชุดลายๆอย่างนี้เยอะจัง
ก็เสร็จสี่คนยัง
สี่คนเพลงอะไร
เออ
ว้าว
มักอ้ายหลายเด้อ
เอาเหรอ อันนี้ของอันไหนอันไหนมาก้าเลยเด้อ
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามา ไหนคุณบี้เอ๊ะอุ้ยแกฉันชอบอันนี้ใครเพลงอะไรเพลงเอาเปล่าเหรอ
อันนี้เอาเปล่า
อุ้ยน้องเปียวต้องใส่หล่อแน่ๆเลยอ่ะ
อันนี้มักอ้ายหลายเด้อ
ไหนอันนี้อันไหนมักอ้ายหลายเด้อ อันนี้มักอ้ายหลายเด้อสีขาวใช่ไหมแล้วก็สีใครใส่สีอะไรบ้างบี้
มันมีชื่ออยู่ม่วงเป็นของฟิล์ม
ม่วงใคร ม่วงของฟิล์มอุ้ยทำไมทักหาฟิล์มคนแรกเลยอ๋อมันเป็นเอลลอยเหรอ
เป็นขอบไง
อ๋อเป็นคอปอ่ะเดี๋ยวเราจะขนไปให้คุณนะคะ หลังเวที อาบี้ฉันไม่ถือช่วยนะ เอามาอันหนึ่ง มาแต่จะถือหาอันหนึ่ง เสียงพญาโจไหมมาหอดเสียงพญาโจตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ เจอน้องด้วยนะคะ
ทีมงานพระเอกนางเอกตลกโฆษกนักร้องนักแสดงล้นเวทีกว่า
มีลูกเยปียพร
สามร้อยชีวิตยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการสิบเจ็ดตุลาคมนี้ที่สนามบันเทิงบ้านโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์รับประกันคุณภาพทราบและซอยบอกต่อพ่อกันหน้าห้านเด้อครับเด้อ
ล้นเวที ล้นแล้วเหรอ ป๊าด แล้วบอกเขาว่าสปอร์ตโฆษณา นี่บอกคอนเสิร์ตโจยมนี่สิ ถ่ายรูปพนพนนั่นนี่ บีได้ไงลูกลูกใครอะปี ไปไหนมา ก้มหน้าก้มตาไม่ทักทายครูเลยนะ
ไปเข้าห้องน้ำครับ
เธอเป็นลูกยายปิยพรเหรอครูเพิ่งรู้
แม่นครับ
เหรออุ้ยชื่ออะไรนะ
ชื่อเปียกครับ
เออน้องเปียกพระเอกเปียก จะบอกว่าครูจะบอกว่าเปียกเป็นคนที่ตั้งใจซ้อมมากชอบมาให้ครูเห็นหน้าตลอดเลย
ขอบคุณครับ
น่ารักที่สุด ตั้งใจอย่าหาหมัวเด้ออยู่หลังเวที
อันนี้ชุดนี่ยังเนี่ยครับ
โอ้จะช่วยครูถือแล้วขอบคุณมากเลยเอาไป ช่วยเพลงเปียกกันแหละ ไปถือไปค่ะครูบีนไป
ไอดอนโชว์ป่ะครับ
เออไปแล้วครูบีนไปย่างไปใส่ดิ นี่นี่เข้าทางไหนเข้าทางนี้ หรือเข้าทางไหน ครูบีเขาเขาทางนี้
ครับ
นี่เห็นไหมน้องเปียเปียกเขาช่วย ถือไปแล้วนี่กินข้าวไปเปียก
กินแล้วครับผมคู่กินแล้วบ่ครับ
วีเขาถามว่าครูกินข้าวยังด้วยน่ารักจังรักเปียกก็แหละพี่น้อง เอฟ ซี ต้องติดตามเปียกนะเพราะว่าเปียกน่ารักที่สุดแล้ว เขาทางไหน สรุปแล้วก็คือ ฉันบ่ได้ทาบ่ได้ทาบ่ได้บ่ได้ สรุปแล้วบิ๊กก็คือบ่ได้ถือ ให้น้องเปียกถือให้
ฮัลโหล
มันพูดอะไรนี่ว่านี่ตีรถทะเบียนรถพันบ้านพูดอะไรค่ะโอ้นี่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 พี่แล้วนั่งอยู่นั่น
คุณโยมเจ๊
คุณยมพี่ทักทายไหม
เอาไปส่งก่อน
คุณยม <coughs> ป้าคุณโยมมาไวเถอะวะ อุ๊ยทุกคนอลังการมากเลยวงเนี้ยวงอะไรอ่ะ อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีป่านะมาหาพี่มาหาพี่การชัยนะพี่การชัยเรียกมานะชมรมอะไรสูงอายุ ปากมาประเทศไทย เดี๋ยวมาเด้อ ป้าคนอลังการบี้ไปไหนครูบี้ล่ะ เอิญกันแล้วมาจากชุดอ่านที่นั่งบอสโจนะคะ คุณครูมาเด็กๆดีใจ
ใส่สักทีนะ
สวัสดีค่ะน้องเปา
อุ้ยได้ใส่สักทีนะ
อุ้ยแรงมาก
ดีใจดีใจเลยได้
สั่งปีที่แล้วได้ได้ปีนี้เหรอ
ใช่วันนั้นก็มาก็เมาไงก็แม่ไม่มาให้ไง
อีเอฟเส้นเอาปลาอยู่ใส่
ถ่ายคลิปดีกว่าเดียวไงเอาเปล่าอ่ะ
มันอยู่ใส่หล่ะสมมติว่ามันก็ติด
เอามัน เออหันมันเกกินเขาอยู่กับฉันตัว
เราขึ้นไปดูด้านบนนะคะ เด็กๆกำลังแต่งหน้าทำผมกัน
ดีมากแล้ว แต่ว่าไม่สวยสิว่าได้ใส่สุดไปแล้วไปสร้างไว้ตะกอนเปิดวงคุณ
ยังยังหลายเศษอยู่
ว่าเป็นสร้างนักปีกรคุณบอก
เออ
สร้างไว้ปีกร
ยังหลายเซต ตั้งไปตะปีก้อนหมากหลายเซต
ต้องเข้าใจ
สี
อุ้ยของเป้าสีอะไรนี่
สีเหลืองไง
เออเลิศ
ก็หล่อนสั่งสีเหลืองไปไม่ใช่เราเป็นปก
ว้า
ใช่สีเหลืองแบบเลิศอุ้ยทุกคนเลิศแบบเลิศมาก
ซ้อน
ไหนอันนี้ของเปาเหรอ
ใช่พี่บิ๊กสวยไหม oversize ไงจะใส่ไปงานแต่งด้วยชุดนี้
สวย แต่
อันนี้ซันเค
แต่นี่ชอบอันนี้แต่นี่ชอบอันนี้ของใครไม่รู้
ของเอฟ
เป็นเสื้อเอวลอย
ของเอฟใช่เอวลอยสวย
เสื้อขอบ
โอ้ยรู้อย่างนี้ใส่สั่งเอวลอยดีกว่า ไม่เป็นไรสลับกันใส่ก็ได้
เออ
แล้วก็จะมีของอ่าอะไรนะ
อันนี้เพลงเอาเปล่า
อันนี้อันนี้เพลงเอาป่า
แต่อาปาว่าเมืองแดงเป็น different แบบใด
อันนี้เขาเล็บมาเองนะ
คือเป็นป่าซีฟูคือเป็นลูกไม่ไร้ดอกไร้อย่าง
อุ้ยเอวลอยเหมือนกันเหรอ เอวเขินเขิน
ใช่นางให้เล็บมาแบบนี้
เออ ของเราก็ reference อย่างนี้ค่ะ
ใช่
ป้าพี่น้อง งานครูบี
จะใส่วันนี้เลยหรือเปล่าคะ
ใส่วันนี้เลยจ้า
เลิศ
ใส่มือหนีไปเลยค่ะ
ยุใส่ล่ะที่เหลือ มอไซค์ยุใส่ มอไซค์วิ่งสบาย
เอิญเอิญได้ไปโลกบ็อกกิ้ง
อ่าชุด อ่า บี เอฟ
สวัสดีค่ะน้องชูใจฉันเจอลูกสาวนะคะสุธิรักคนเก่งของบิกกี้
แม่หนูอยากเปลี่ยนกอนเต้ยจังเลย
ต้นน้ำเต้นเต้นอยู่ไหนอ่ะ
อะไรลูก
หนูอยากเปลี่ยนกอนเต้ยจังเลยเอาห้างลาผาแต้มออกได้ไหม
เอาเป็นอะไร
<laughs> เสียตัวไอ้ผัวเขา
จะต้อยสามชาเหรอ
คะ
จะต้อยสามชาเหรอ ลองคู่ใครได้บ้างมันต้องลองคู่
พี่เบียร์ไงคะคุยกันแล้ว
อ๋อเหรอฮักลาไม่ชอบเหรอ เอาไว้เต้ยลานะห้างั้นนะ
คะ
ฮักลาไม่ชอบทำไมไม่ชอบออกจะเลิศ
เอาฮักลาไปเปลี่ยนไว้ตอนเต้ยลาก็ได้ค่ะ
ใบหอดดอก เสียตัวให้พวกเขามันเพลงสามชามันหลายเพลงแล้วฉากหนูน่ะ
มันหวานสวยสวย
ต้องไปไว้ฉาก ถ้าจะเต้ยไปไว้ฉากแปดได้อยู่
ฉากแปดก็สาวน้ำพอง
เออก็เปลี่ยนกับสารลำพอง เดี๋ยวกูจัดให้
โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ไอแฟนก่อนสวัสดีครับที่รัก
สวัสดีค่ะ
ที่รักมาจากไหนครับ
เพิ่งมาเอาชุดไปแก้มา
เป็นไงหายยัง
หายแล้วเนี่ยเหลือ กินข้าวหรือยัง
ไม่กินหรอกอุตส่าห์มาหาเตงกันนี่
เอ้ยมาทุกคนแหละ
ก็มาเปลี่ยนโชว์ใหม่ไงวันนี้ บ๊ายบาย
ถ้าคนอื่นได้ชุดแล้วอ่ะ
สั่งกับพี่บี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
สั่งกับใคร
ก็ว่าคุณพี่จะตัดมาให้เนี่ย
ชุดอะไรเพลงอะไรอ่ะ
ได้แต่ใดมา
เอาชุดแรกยังไม่เสร็จตอนนี้ใส่ชุดอะไรร้อง สวัสดีค่ะปอมแปมไปซ้อมเพลงใช่ไหมโอเคขึ้นไปทั้งเวทีเลยจากนั้นเดี๋ยวขึ้นไปก็ได้เพราะว่าเขาจะแก้ blocking นักร้องอยู่ เอ้ยแดนเซอร์อยู่
ไปที่เธออยู่แล้ว
เต้นเหรอ
เอาเพลงที่เพลงใหม่ไง
อ๋อโอเค
เฮ็ดให้มันดีๆเด้อลูกเด้อเอาไหม
วันนา
โอ้กูเดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะ
บอสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กเข้ามาขึ้นเตยผิดก่อนบ่
ครับ บ่แม่นครับ มันมันมันหลงช่วงท้ายครับ
โอ้ลงหอกหองมาถึกบ่
แม่นครับผมอ่าผมผมหลง ผมเหมือนฟังแต่เพลงอื่นแหมฟังโดนๆไปมันมันตกไปท่อนอื่นจั่งซี้ครับ มันมัน
<laughs> มันหอดเด้ล่ามันหอดอยู่เด้เออ
แม่นครับผม
ท่องให้แม่นๆเด้ออย่าให้พลาดได้เราเป็นศิลปินสาวน้อยแล้วนะคะน้อง
ครับผม ครับ ครับผม
อ่าโอเค อันนี้ลูกสาวสวัสดีค่ะลูกสาว เออเอาเปียกได้ชุดยัง
สวัสดีครับ
ชุดเด้คุณเด้
ได้แล้วครับ
เอาได้เหรอได้เต้นในเพลงบอบแปมมาอ้าวเหรอดีจัง
เซต A อันนี้เซต B ครับ
เอาเต้นชุดเอเซตเอเหรออ้าวโอ้โหนี่ชอบชอบชอบทำเออยูทูบเบอร์ประชุมเหรอทำยูทูบเบอร์เหรอ
เปิดไว้แต่ยังไม่ทำ
เอาสวัสดีตัน ตัน
ครับ
บ่ตื่นบ่
ตื่นแล้วมันจะมานอนต่อ
มือนั้น มือนั้นคือบ่ขึ้น
เมื่อไหร่
กูสิวีนในคู่เบิงได้มือนั้น
เกงเป้าขาดนะครับเกงเปลี่ยนจน
เต้ โอเห็นว่าสัน
ตอนแรกเห็นไหมผมใส่เกงตอนแรกผมชุดใหม่ผมเป็นสีน้ำเงิน
เออบ๊ายบาย
แต่วันนั้นผมใส่แดงขึ้นไป
เออ กางเกงแตกเลย
ก้มลงปึ๊ดอ่ะชิบหายแล้ว
<laughs> โอเคเข้าใจแล้วนั่น YouTube ประชุม YouTube ใช่ไหม
ใช่ประชุมโซเชียล
ประชุมโซเชียลอ่ะครับ
สวัสดี
น้องยูโรครับ เอาเเหรียญพุ่งคู่ยังไง
เอาเห็นหยังกันมุ้ยเนี่ย
เอาเอายูโรไม่อย่ามาเล่น อย่าหลอกเติมเกม ถ้าบ่เต็มใจหากัน อย่าตัวผู้เฒ่าให้ฟันเด้ลองหน่อยบอ
เป็นไหมล่ะ
นอนหลับแซบไหม ได้นอนได้อะไรไหม
ไม่พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ
หาเวลานอนเยอะๆเด้อ
เสียงคือตอนนี้เจ็บมากๆก่อน
เออ
เจ็บจนแบบ
กินน้ำที่มันอุ่นนิดนึง
แต่ว่าวันวันนี้คุยกับพ่อยุทธแล้วอาจจะขึ้นขึ้น check sound กับพ่อยุทธ
เซ็กซ่าอย่าง
check sound
เขาสิลงเพลงค่ะ เสียใจด้วยมันนี่เบิร์ซิตแล้ว
หรอ
เออ เขาจะแก้ blocking เพลงเอ้ยว่าเล่นช่องคุยอะนี่พี่น้องฮะ
ดื้อมากน้องชอบไปเต้นคนอื่น น้องไม่อยู่เต้นตัวเอง
ทำ เอาแรงอยู่นะทำอะไรนี่
เป็นเล่น
เล่นเก่งนะนี่มึนแต่ผู้บ่าวกดสูบมันมึนอยู่แหละบักกันนี่มัน โดยเฉพาะ เออ จัดการเลยนี่อ๋อน้องโซเฟียก็มานะคะเออดีครับฟิล์ม ฟิล์มหล่อมากบนเวที เป็นคนที่หล่อที่สุดบนเวทีตอนใส่ชุดเพชร เชื่อเถอะ ไม่โกหก
ขอบคุณครับ